อย่าไปถ้าเป็นอดีตก็ไม่ต้องไปจำครับปล่อยวางเลยฮะนะอดีตอย่าไปจดจำมันนะ เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่มันก็จะเป็นบวกหรือลบนะ มันผ่านมาแล้วฮะ ถ้าเรายังไปติดกับดักเรื่องของคำว่าลบกับบวกในเรื่องราวอดีตนะฮะ สำคัญเนาะ แม้แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอดีตนะ มันผ่านไปแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะมาเป็น เอามาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอีกวันข้างหน้าไหม ไม่ฮะไม่ใช่นะฮะ ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะปัจจัยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงการสร้างความสำเร็จ ในอดีตกับความสำเร็จในปัจจุบัน มันหนังคนละม้วนแล้วเดี๋ยวนี้มัน โลกมันเปลี่ยนแปลง ใช้วิธีการเดิมๆมันอาจจะไม่ได้ผล วิธีการสร้างความสำเร็จเมื่อ2ปีหรือ1ปีที่ผ่านมาเอามาสร้างความสำเร็จในปีนี้ มันอาจจะไม่ได้ผลนะครับมันเป็นเรื่องราวอดีตเนี่ยผมบอกแม้แต่หุ้น การลงทุนหุ้นก็เช่นกันหน้าที่อยู่ระหว่างเดินทางก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยก็ทำงานค้าขายก็ให้ร่ำรวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีและให้ได้และแบ่งปันบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผม ขอบคุณทุกท่านมากเลย ถ้าท่านชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามันเป็นประโยชน์ความเห็นอะไรก็เสนอมาเขียนมาพิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบนะครับ